AI กินไฟมากกว่าที่มนุษย์เคยจินตนาการไว้ ศูนย์ข้อมูลแห่งหนึ่งที่รองรับโมเดลขนาด GPT-6 หรือ Gemini Ultra ใช้ไฟเท่ากับเมืองเล็กๆหนึ่งเมือง และเมื่อทั่วโลกต่างเร่งเปิด AI เซิร์ฟเวอร์หลายหมื่นเครื่องในเวลาเดียวกัน ระบบพลังงานเดิมเริ่มไม่พอ สหรัฐอเมริกาเพิ่งประกาศแผนใหม่ รัฐบาลพร้อมปล่อยกู้หลายแสนล้านดอลลาร์เพื่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ไม่ใช่เพราะอยากกลับสู่นิวเคลียร์ยุค 70 แต่เพราะยุค AI ไม่มีไฟฟ้าสำรองอีกแล้ว เมื่อ AI ทุกตัวต้องคิดพร้อมกัน สร้างภาพ คำนวณโมเลกุล วิเคราะห์ DNA หรือขับรถทั้งเมืองพร้อมกัน โลกจะต้องมีกระแสไฟฟ้าที่ไม่สะดุดและเพียงพอ นิวเคลียร์จึงกลับมาในฐานะพลังงานของสมองจักรกล และไม่ใช่แค่เครื่องปฏิกรณ์ขนาดยักษ์อีกต่อไป แต่คือ SMR Small Modular Reactor ที่วางใกล้ศูนย์ข้อมูล AI ของ Amazon Google Microsoft และบริษัทเทคโนโลยีกลายเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้า ในขณะที่รัฐบาลกลายเป็นนายธนาคารพลังงาน เศรษฐกิจโลกกำลังเปลี่ยนแกนจากเศรษฐกิจน้ำมันสู่เศรษฐกิจ AI เงินทุนใหม่จึงไม่ไหลไปที่หลุมเจาะน้ำมัน แต่ไหลไปที่หลุมปฏิกรณ์ และเมื่อไฟฟ้ากลายเป็นสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ ใครควบคุมพลังงานได้ คนนั้นควบคุม AI ได้ และใครควบคุม AI ได้ คนนั้นกำหนดอนาคตของเศรษฐกิจโลก แต่นิวเคลียร์ไม่ใช่พลังที่ได้มาฟรี มันคือพลังที่แลกด้วยความเสี่ยง เรากำลังสร้างโรงไฟฟ้าให้กับพลังสมองจักรกล แต่หากวันหนึ่งระบบหนึ่งเครื่องล้มเหลว ความร้อนระดับพันองศาอาจสร้างความเสี่ยงได้ เราเคยเห็นชื่อเชอร์โนบิลและฟุกุชิมะในหน้าประวัติศาสตร์ เพราะในวันที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกับไฟฟ้า การหยุดเต้นของปฏิกรณ์หนึ่งลูกไม่ได้หมายถึงแค่เมืองดับ แต่มันอาจหมายถึงสมองจักรกลของโลกทั้งใบดับตามไปด้วย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีหรือพลังงาน มันคือการปฏิวัติทางทุน เพราะทุกกิโลวัตต์ที่จ่ายออกมาคือหน่วยสมองของโลกดิจิทัล ดังนั้นเมื่อ AI กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่หิวไฟไม่รู้จบ เราในฐานะมนุษย์ต้องตั้งคำถามกลับว่า เรากำลังสร้าง AI เพื่อให้โลกฉลาดขึ้น หรือเพื่อให้โลกต้องจ่ายค่าไฟ แต่การที่มี AI ก็เป็นเรื่องที่ดี ถ้าโปรเจกต์สร้างพลังงานไฟฟ้า บนชั้นบรรยากาศโลกสำเร็จ ก็อาจจะเป็นเรื่องดี ที่เราไม่ต้องเสี่ยง มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์บนโลกอีกต่อไป แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้โปรดคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ